ใช้งานง่าย มีประสิทธิภาพคุณภาพก็โอเค ราคาก็เข้าถึงได้ สำคัญเลยคือ after sale service การติดตามลูกค้าต่อเนื่อง ไม่ได้ว่าขายแล้วก็ทิ้งลูกค้าไป ผมเกียรติคุณชยาภัมนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการฝ่ายบริษัท Bolt & Nut Industry บริษัทเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ บริษัทเราเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยกระบวนการปั๊มขึ้นรูปเย็น และขึ้นรูปร้อน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมการเกษตร โปรเจกต์ก่อสร้างต่างๆ ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้หลากหลายประเภท เนื่องจากบริษัทเราเนี่ยเรียกว่าเป็น one stop service ก็ได้ เพราะเรามีเครื่องจักรที่ทันสมัยและหลากหลาย ปีนี้ก็เปิดมาเพิ่งจะครบรอบ สามสิบ ปีไป เรียกได้ว่าก็มีประวัติที่ยาวนาน ก็อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของปริมาณลมที่ผลิตได้ เรียกได้ว่าผลิตไม่เพียงพอ เนื่องจากปั๊มลมที่เคยใช้เนี่ยเข้าใจว่าค่อนข้างจะเล็กปริมาณที่ผลิตไม่เพียงพอส่งผลให้การทำงานเนี่ยประสิทธิภาพมันตก เช่นมีการลมตกบ้าง หรือลมจ่ายเข้าในระบบไม่เพียงพอทำให้ชิ้นงานเนี่ยมีปัญหาก็ดีครับ โดยรวมเนี่ยปริมาณลมตอนนี้ก็ผลิตได้ค่อนข้างที่จะเสถียรสม่ำเสมอ แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการการใช้งาน งานที่ออกมาก็ค่อนข้างเรียกว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยงานก่อนหน้าที่ผลิตโดยใช้ระบบเก่าเนี่ยเวลางานออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา เช่นไม่สามารถที่จะขจัดพวกคราบสเกลต่างๆที่เกาะติดอยู่เนี่ยออกไปให้หมดจดก่อนไปกระบวนการปั๊มขึ้นรูปเย็นได้ พอมาเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ยคือมันมีปริมาณไนโตรเจนที่เพียงพอ มันก็จะไล่ระบบออกซิเจนอากาศออกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเกือบหมด ทำให้ชิ้นงานผิวเรียบนะครับ สเกลมีเล็กน้อยหรือแทบจะไม่มีเลยครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างประทับใจตั้งแต่ก่อนที่จะสั่งซื้อมาเนี่ยเราก็ได้มีการเรียกบริษัทเรียกทีมงานเข้ามาพูดคุยนะครับ ตั้งแต่ออกแบบให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในการติดตั้งความต้องการของเราคืออะไรทางเดลต้าก็ support แล้วก็ออกแบบมาเรียกว่าตามความต้องการของของทางเราครับ ก็มีแผนที่จะติดตั้งเพิ่มอยู่ครับ ก็คงติดตั้งของ Delta ต่อ เนื่องจากว่าก็เรียกว่าใช้งานง่าย มีประสิทธิภาพคุณภาพก็โอเค ราคาก็เข้าถึงได้ สำคัญเลยคือ after sale service ค่อนข้างที่จะมีการติดตามลูกค้าต่อเนื่อง ไม่ได้ว่าขายแล้วก็ทิ้งลูกค้าไป สำหรับท่านไหนที่มีแผนที่จะขยายโรงงานนะครับหรือมองหาปั๊มลมอยู่ทดลองมาใช้ปั๊มลมเดลต้าดูได้ครับผมลองใช้ดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประทับใจทั้งบริการด้วยทั้งสินค้าด้วยและรวมถึงการติดตามลูกค้าเรื่องของระบบออนไลน์ต่างๆที่มีเรื่องของเชื่อมต่อผ่านมือถือได้ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่ง